นี่ครับแล้วก็หัวสกรูเนี่ยจะจมลงไปได้ง่ายกว่า เหตุผลที่เราไม่ควรใช้สกรูลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นปลายสว่านอย่างเดียวเนี่ยใต้หัวเรียบๆแบบนี้เนี่ย คือมันจะทำให้การยิงสกรูเนี่ยยากแล้วหัวสกรูมันจะไม่ฝังนะครับ ลองดูนะครับ อันดับแรกเลย นะครับ ดูนะครับตัวแผ่นนะครับเขาจะปีนตามเกลียวขึ้นมาอันดับแรกเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปัญหาแรก ถ้าเราจะไม่ให้ปีนเนี่ยเราต้องมีการคว้านนะครับ คว้านรูแบบนี้ นะครับคว้านรูเสร็จเนี่ยลองสังเกตดูการยิงนะครับ เนี่ยตัวหัวสกรูเนี่ยเขาก็จะไม่จมด้วย เพราะว่าใต้หัวเขามันไม่มีรอยหยักใช่ไหมครับ ถ้าต้องการให้จมเนี่ยเราต้องคว้านให้รูเนี่ยใหญ่นะครับ รูใหญ่ๆเลย ซึ่งมันจะยากนะครับขั้นตอนจะเยอะกว่า เนี่ยถึงจะจมแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามาดูตัวสกรูตัวนี้ที่ผมแนะนำตัวนี้นะครับ นี่นะ เราสามารถยิงทีเดียว ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรเลยนะครับ นี่แล้วก็หัวจะจมแบบนี้เลย เนี่ยจะยิงได้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วงานที่ออกมาก็จะดูสวยด้วยนะ นี่นะครับ เท่านี้เองนะครับ ก็แนะนำนะท่านใดจะยิงตัวแผ่นไม้ฝายึดกับตัวโครงเหล็ก ใช้เป็นสกรูปลายสว่านมีปีกใต้หัวมีรอยหยักลักษณะแบบนี้นะครับ ความยาวอยู่สักประมาณ 1 นิ้วกำลังดีนะครับ เพราะว่าแผ่นไม้ฝาเราเนี่ยมันหนาอยู่ประมาณ1เซน1นิ้วก็ประมาณสัก 20 มิลหรือว่า 25 มิลนะครับ ก็จะสามารถยิงยึดนะครับ ตัวแผ่นไม้ฝากับตัวโครงเหล็กได้ง่าย แล้วก็รวดเร็วงานออกมาดูสวยงามลักษณะแบบนี้เลยครับ